การนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ปีการศึกษา 2566 ด้านนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา การบริหารจัดการศึกษาโดยใช้รูปแบบ 4 มาตรการ เพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียน โรงเรียน Bannongmaisor นางวรรณภา เรืองเจริญ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียน Bannongmaisor สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 สภาพปัญหา ภาษาเป็นสื่อกลางในการสื่อสาร ทำให้คนเราสามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข และเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ การใช้ภาษาประกอบด้วยทักษะในการใช้ภาษา ได้แก่ การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยเฉพาะทักษะด้านการอ่านและการเขียน เป็นทักษะที่สำคัญของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพราะการเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต จากการแสวงหาและเรียนรู้ สาเหตุสำคัญที่ทำให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาอ่านไม่ออก คือ การที่นักเรียนขาดทักษะในการสะกดคำ ทั้งสะกดการอ่าน และสะกดการเขียน จากสภาพปัญหาดังกล่าว โรงเรียนได้เห็นความสำคัญในการบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียน Bannongmaisor โดยใช้รูปแบบ 4 มาตรการ เพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานตามวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ P Plan ขั้นวางแผน D Do ขั้นลงมือทำ C Check ขั้นตรวจสอบและประเมินผล A Action ขั้นปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา มาตรการที่ 1 สร้างความตระหนัก โรงเรียนให้ความสำคัญและสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โดยมีแนวดำเนินการดังนี้ 1. ผู้บริหารให้ความสำคัญของการสอนภาษาไทยทุกระดับชั้น ให้การสนับสนุนครูให้มีกำลังใจ การจัดการเรียนการสอน โดยให้การสนับสนุนด้านวัสดุการเรียนการสอน การสร้างขวัญกำลังใจ 2. ครูผู้สอนเอาใจใส่ต่อการสอน มีความรับผิดชอบ และมีเทคนิคการสอนทางด้านภาษาไทยเป็นอย่างดี มาตรการที่ 2 กำหนดแผนงานพัฒนาคุณภาพการอ่านและการเขียน โดยมีแนวดำเนินการดังนี้ 1. ประชุมครูให้เข้าใจนโยบายและแนวทางปฏิบัติ 2. เน้นการสอนภาษาไทยโดยการเพิ่มกิจกรรมเสริมนอกเวลา 3. คณะครูประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการสอนภาษาไทย อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง 4. ประสานงานและขอความร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียน ให้ความช่วยเหลือนักเรียน เรื่องการบ้าน การอ่าน การเขียนอย่างสม่ำเสมอ 5. คณะครูร่วมกันผลิตสื่อภาษาไทย เพื่อให้ครูนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนการสอน 6. จัดมุมหนังสือในห้องเรียนและห้องสมุดโรงเรียนให้เป็นแหล่งการศึกษาค้นคว้า จัดให้มีบรรยากาศน่าอ่านน่าเรียน มาตรการที่ 3 นำสู่การปฏิบัติการสอนและทดสอบคำพื้นฐานของแต่ละระดับชั้น โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ ใช้การสอนด้วยวิธีหลากหลาย นำนวัตกรรมมาช่วยในกระบวนการเรียนการสอน เน้นกิจกรรมการฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกเพื่อให้เกิดทักษะการอ่านคำ เขียนคำ แต่งประโยค และเขียนเรื่อง การสอนโดยเรียนปนเล่น สอนภาษาไทยกับเพลง เป็นเพลงที่สนุกสนุกและเด็กๆสนใจ อ่านนิทานสนุกสนุกหรืออ่านข่าวให้นักเรียนฟังทุกวันทุกชั้น และฝึกเขียนเรื่อง เล่าเรื่องสั้นๆ ใช้เกมประกอบการสอนง่ายๆ โดยการใช้บัตรคำ อาจเป็นคำง่ายๆ คำพื้นฐาน คำที่ใช้ทุกวัน มาตรการที่ 4 นิเทศติดตาม กำกับดูแล และให้ความช่วยเหลือครูผู้สอนอย่างใกล้ชิด เยี่ยมชั้นเรียนทุกระยะอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง โดยมีแนวดำเนินการดังนี้ นิเทศติดตามและให้ความช่วยเหลือครูสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 อย่างใกล้ชิด ทุกชั้นเรียนอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง